สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Corn นะครับอยู่กับเกม Neverland นะผมใช่ไหม นะครับเกมแนว MMORPG แล้วนะครับผมก็ นะครับตอนนี้ก็ ภาพสวยเฉลงแวบๆกันเลยทีเดียวเชียว นะครับไปครับผมลุยเข้าเกมนะเกมตอนนี้มีเหมือนจะมี ตัวละครจากเรื่องเกิดใหม่เป็นสลามมาด้วย นะครับมาเป็นในรูปแบบ NPC เนาะแต่ว่าไม่รู้จะแบบ แนวไหนนะฮะไปลองเล่นกันดูแล้วกัน ก็ สร้างตัวละครกันก่อนเลยแล้วกันนะผมก็มีอาชีพ ให้เลือกก่อนนะผมมีทั้ง Gladiator นะครับทั้งชายหญิงนะ นักนูนะ Ranger นะครับผมแล้วก็ Scholar นะครับผมก็นักเวทนั่นแหละ แล้วก็อัศวินมังกรนะครับเนี่ยชายหญิงชายหญิงนะ อันนี้ Craftsman นะครับผม นะฮะไปครับผม จะเลือกมังกรเป็นอาชีพหลักหรือไม่ นะครับใช่แล้วก็ไปการแต่งหน้านิดนึงไม่ใช่แต่งหน้าแต่งตัวละครนะผมก็ นี่เปลี่ยนที่ผมได้ นะครับเปลี่ยนรูปผมรูปคางตา เปลี่ยนสีได้หมดนะครับผมแล้วก็ทรงเสื้อด้วยแล้วก็มีการจัดแต่งเสื้อแบบอย่างนี้ด้วย เป็นไง เลือกเอาเองเลยครับผมไม่ซ้ำแบบซ้ำใครแน่นอน อะไรทำนองนี้ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการแต่งตัวละครนะอ่ะ ไปกันครับผม นี่ไปแล้วครับปึ๊บ ตัวละครที่เล่นเอาไว้นะผมก็ ดูกันคร่าวๆว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ปึ๊บนี่เห็นไหม ชุดเซตก็มานี่มีสหายนะครับมิลิมนะเดียโบแล้วก็ริมุลุ นะครับก็กด quest มันจะ warp ไปให้เลยนะอันนี้ชิลเลย นะครับผม เป็นแนว MMO นะครับวิ่ง ระบบที่ปรึกษานะครับเชื่อมต่อเชื่อมโยงอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม มีท้าทายมิลิมนะผมนี่ฮะก็เลือกขั้นต่ำ50นะผมก็เหมือนคล้ายๆกับอีเวนต์เล็กๆนะครับผมนะ นะครับเนี่ยเห็นไหมมีอีเวนต์เยอะแยะมากมาย นะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยรับภารกิจ จากพี่ลิมุรุเราตั้งมาคล้ายๆกัน โอเคมีอะไรมั่ง <coughs> อ๋อตรงนี้ไงวะเนี่ย โอเคแล้วกันไปครับผมปุ๊บกดหลอมรวมเลย ไอ้ยะเราได้ตัวละครมา
冷静さを保つようにな。
โอเคมา ไปฮะนี่เขาว้าไปเราหมด นะฮะนี่มาแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งเติมตังค์ดิ โอเคครับผมอ่ะ ประมาณนี้คร่าวๆนะมาดูระบบอื่นดีกว่านี่นกตัวดำมาเลย นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น skill แหละ ชึบชับชึบชับนี่นี่ฟาดฟันให้ดูเลยปั๊บปั๊บ เป็นไง นี่ก็จะเป็น skill ของน้องเบเบ้พวกนี้ นะครับผมโอเคมีอะไรบ้างมีภารกิจ นะครับแล้วก็มีในเรื่องของพวก login นะ รายวันอย่าลืมไปล็อกกันด้วย เพื่อที่จะแบบ ปลดล็อกตัวละครได้นะครับ ไม่ใช่ปลดล็อกตัวละครได้ปลดล็อกอะไร ปลดล็อกโหมดอะของเกมอะนะครับผม นะ โอเคต่อมาเป็นร้านค้านะครับผมนี่ด้านบนนะเรามาไล่ดูกัน <coughs> มีของฟรีด้วยก็มารับกันด้วย นะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรวะ เป็นบอสมินิบอสใช่ไหม ครับสามารถไปท้าดวลได้นะโหพวกเลเวล100เลยทีเดียว นะครับแล้วก็ปฏิทิน <coughs> ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวก เติมเงินอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ โอเค ไงต่อ หน้า status ก็จะมีพวก บาบาด้วยนะเปลี่ยนชุดได้นะครับก็ <coughs> นี่เหมือนเป็นของเนาะ เฮ้ย โอเค อ่ะ อันนี้เป็น quest นะ โอเค ไม่ต้องดูนะครับ โอเค แล้วก็มาที่3ขีดตรงนี้นะผมนี่มีระบบเพียบเลย ตั้งแต่ตอนแรกก็คือจะเป็นตัวละครนะครับ ก็ นะฮะ ไอตรง item <coughs> นะครับ เนี่ย อัพกล่องอัพเกรด อัพดาวด้วย นะครับ เนี่ยผมยืนยันอัพดาวไปเลย นี่ จะได้แบบเก่งขึ้นนั่นเอง อัพเกรดต่อเนื่องฮะ ยาวๆครับผมประมาณนี้ นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ นี่คืออะไรวะ พวกผู้ช่วยแล้วกันนะผมก็
ここであなたを守るの。
มาอัปเดตได้เหมือนกันนะครับผม
ないわ。
ประมาณนี้ <coughs> เอาให้หนักกันไปข้างหนึ่งไปเลยนะครับ รูปแบบคืออะไรวะ <coughs> จัดทีมนะ จัดทีม นี่ โอเค นี่คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไกด์ในการปลดล็อกต่างๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะฮะ <coughs> ต่อมาอุปกรณ์ โอเค วันนี้ก็ตีบวกได้เลยนะครับ แค่มีทรัพยากรเท่านั้นเองตอนนั้นยังไม่เปิดนะ มาดูสัตว์ขี่ครับผม <coughs> นะ เพียบ นะฮะ มีมากมายเลย นี่ แล้วก็ปึ๊บ อันนี้คืออะไรเอ่ย อะไรอ่ะ ขุดเหมืองนะ จับแมลงนู่นนั่นนี่ น่าจะเป็น quest ไม่ใช่ quest น่าจะเป็นพวก อะไรอะ job เสริมในตัวเกมนะฮะ <coughs> โอเค ต่อมา ดำรงชีพคืออะไร คืออันนี้นี่เอง นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ <coughs> โอเคครับผมก็ อย่าเพิ่ง มา มีอะไรอีก เพื่อนล่ะ ระบบเพื่อนนะ ก็มีคนเดียวนะครับผม ก็ add เพื่อนได้เลยนะผมนี่ มีช่วงมีชื่อเพื่อนก็สามารถ add ได้เลย นะฮะ แล้วก็อันนี้ครับผมนี่มันมา สถาบันวิจัย นะครับ โอเคครับผม ของขวัญกิจกรรม หลุดมาเฉย อ่ะไปอันนี้สัก รอบหนึ่งแล้วกัน นะครับลุยบอส ตัวนี้ นะฮะไปครับผม จับคู่อัตโนมัติไปเลยนะครับง่ายๆรอสักครู่ นะครับมีอะไรต่อเนื่องบ้างก็คือจะมีอันดับแรง ถ้าเรือการค้าคืออะไรวะอ๋อกระสุนคือขายประมูลในเกมนั่นเอง นะครับระบบความสำเร็จที่ปรึกษานะประมาณนี้แล้วกัน นะครับนี่ <coughs> โอเคมีระบบถ่ายรูปเหมือนเดิม ปึ๊บ นะฮะ นี่ มีโค้งคำนับแล้ว จับคู่ต่อไปไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ โอเคก็ ทำนองนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น option อีกหนึ่งครั้งแล้วกัน จัด F frame rate ก็60นะครับเพราะว่าปรับ60เมื่อกี้ นะก็จะลื่นๆนิดนึง นะ ว้า ไปไปแล้วครับไปไป นะฮะ <coughs> น่าจะไม่มีอะไรละมั้งนะฮะ ปึ๊บ โอเคผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ นะเฮ้ยมีคนมาตีเราวะ มีคนมาตีว่ามีคนมาตี แล้ว อ่ะ แล้วยังไงต่อ จับคู่อัตโนมัติก็มา เข้า dungeon อ่ะไปครับผมก็ก่อนจากกันไปนะผมก็ ลุย dungeon ให้ดูสักหนึ่งที ไปนี่แหละโอ้โหไงฟาดฟาดฟาดเนี่ยอันนี้ auto แบบชิวๆนะ สบายๆมาดิ อือหืออือหือเนี่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับผมเอฟเฟกต์กระจาย นะครับบอกเลย ดูด่ามาไง ยังแตะเกือบๆนะ61 56นะครับผมก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ frame rate ไปชึบ ยังไงดูด้วยดูด้วย อลังการงานสร้างนะทุกท่านนะ อือหือไงเรา มาห้าเนี่ยนะบอสลุยมัน ไม่ต้องหลบเฮ้ยไม่หลบไม่ได้เรียบร้อยครับผมต้องหลบนะมันจะ auto อย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่อง นะครับ กดเลยแล้วกัน จบ แดดหลบ ฟัน ฉับเขาให้ เพื่อร่วมทีมพวก ไม่หลบเลยมั้ง มาเร็วโหไม่เข้าใจเลยว่ะ เติมเพชรให้หน่อยก็ไม่ได้ <laughs> เฮ้ย โดนอยู่คนเดียววะ เออ ลบฟัก ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้ว ฟันมันเลยเรียบร้อยครับผมก็อันนี้เป็นการลุย dungeon กับ คนในปาร์ตี้นะฮะ แล้วก็เลือกของรางวัลกันไป โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครชอบแนวนี้นะจัดไปนะผมแล้วก็อย่างที่บอกมีสลามมาร่วมแจมด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ นะครับผมก็โอเคฮะ ไปละ โอเคฮะก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับNeverland นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับผม โอเคครับไว้เจอกัน